อ่ะ สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ผมก็ซื้อนกใหม่มาสามตัวนะครับผมคลิปนี้จะมาทำคลิปนะครับผม สังเกตดูยังไงว่าเราได้หัวนกหรือหางนกมานะครับผมก็มารับชมในคลิปนี้นะครับผม อ่ะเรามาสังเกตที่ตัวเลขเลยนะครับผมที่เราเพิ่งได้นกใหม่มานะ ดูก็รู้เลยนะครับผมว่าไม่ใช่หัวนกนะครับผม ดูจากการ ยืนการนั่งนะครับผมปฏิกิริยาความสมบูรณ์ของร่างกาย โอกาสที่จะเป็นหัวนก น้อยนะครับผมอ่ะตัวนี้เราก็ตีไว้เลยนะครับผมว่าเป็นหางนกนะครับผมต่อมาตัวที่สองเลยนะครับผม ถ้าเราดูลักษณะท่าทางนะครับผมอ่าตัวใหญ่ จุกใหญ่ใช่ไหม ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่หัวนกนะครับผมถ้าหัวนกจ่าฝูงใหญ่จริงๆนะครับผม อ่ามันจะมีทรงมีอาการมีตะบะนะครับผม ให้เราดูตัวที่สามนะครับผม อ่า นี่คือเป็นนกใหม่หมดเลยนะครับผมเอามาอุ่นเด็ดเช้าๆนะ ทรงอาการของหัวนกจริงๆนะครับผมมันจะต้องมีทรงนะครับผม อืม จุกไปหน้าโลโลเข้มๆนะครับผมดุดุขนเต็มนะครับผม อ่าเห็นเพื่อนๆถามมันเข้ามาบ่อยนะหัวนกหางนกเป็นยังไงนะ หัวนกถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับผมซื้อเข้ามาแล้วอาการไม่นานก็จะสู้ไวสู้เร็วนะครับผม อ่าเห็นไหมถ้าหางนก อายุไม่ได้ขนไม่ได้สภาพความสมบูรณ์ไม่ได้มันไม่ได้เป็นจ่าฝูงมันโดน ตัวที่มีอายุแก่ตีมานะครับผม โอกาสในการที่กลับมาสู้มันนานใช้เวลาระยะยาวนานนะครับผม เออเลยเอาข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมให้ได้มีความรู้ติดตัวกันนะในคลิปนี้นะครับผม สังเกตได้ในคลิปเลยนะครับผมอ่าจะมีหางนกอยู่สองนะครับผมหัวนกอยู่หนึ่งตัวนะครับผม แต่ความนิ่งก็ยังไม่นิ่งนะครับผมเพราะว่าเป็นนกที่ว่า ได้มาใหม่ทั้งสามตัวเลยนะครับผมเป็นนกใหม่ทั้งสามนะครับผม อ่าแต่ตัวขวาสุดถ้าเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับผม จะเป็นนกที่ว่านั่งโลนะครับผมคือ ถ้าผมไม่ถือกล้องมานั่งอยู่มันก็จะขู่เพื่อนนะครับผมอ่า เราสังเกตอาการหัวนกได้ไม่ยากนะเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผม แล้วพวกหัวนกนี่นะครับผมถ้าเพื่อนๆอ่าทิ้งไว้กับนกด้วยกันคือมันจะสู้ไวมันจะสู้เร็วนะ มันจะร้องนะมันมันจะกลัวแค่คนนะครับผมส่วนมากนะ ถ้าหางนกนี่เพื่อนๆจะต้องเลี้ยงนานนะเพื่อนๆดูกรงเลขตัวเลขนะครับผมเพราะว่า ตัวยังเล็กนะครับผมจุกก็ยังไม่ค่อยมีนะครับผมขนหางก็ไม่เต็ม อ่าที่ผมบอกว่าหางนกเพื่อนๆอาจจะต้องใช้ ระยะเวลาในการเลี้ยงระยะหนึ่งนะ แต่ไหนๆถ้าเราได้มาแล้วใช่ไหมเราก็ต้อง ปล้ำกันสักนิดสักหน่อยนะครับผมถึงจะเป็นหัวนกนะครับผม แต่อาการกลัวความกลัวมันก็มีกันด้วยทุกตัวนะครับผม อ่ามันกลัวคนบ้างมันกลัว ยิ่งใส่หมวกลุงลิงลุงลิงนะเออนกกลัวอย่างดีอันนี้ก็ เอามาฝากนะครับผม เออก็เลยได้นกใหม่มาทั้งสามตัวข้างหน้านะครับผมก็เลย มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมแล้วก็ บอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมหัวนกหางนกนะพยายามหาหัวนกให้ได้นะครับผม เพราะเพื่อนๆจะไม่ต้องใช้เวลากับมันในการแต่งนานนะครับผมเออ อย่างเช่นผมได้หางนกมาผมต้องเลี้ยงอยู่แล้วนะครับผมเป็นปีนะครับผม เป็นปีปีครึ่งบางตัวก็ยังไม่สู้เลยนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆได้หัวนกมา สองสามเดือนนะครับผม หรือบางตัวมันสู้จัดๆจริงๆนะอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็สู้เลยนะครับผม แต่ยกเว้นว่าเพื่อนๆจะ ถูก อ่าถูกตัวจริงๆนะครับผม เพราะว่าของดีนะใครใครใครก็อยากเก็บไว้เองนะครับผม เขาก็อยากเก็บไว้ฟังเสียงไว้เลี้ยงเองนะครับผมทำให้ นกกรงหัวจุกที่เป็นหัวจริงๆหลุดมาถึงเพื่อนๆยากนะครับผม เพื่อนๆคิดดูนะกว่าจะมาถึงเพื่อนๆเขาคัดกันไปเท่าไหร่แล้วนะครับผม อ่าผมก็เลยตีไว้นะว่าส่วนใหญ่ที่มาถึงเราเราได้หัวยากยกเว้นนะครับผมเพื่อนๆที่ เข้าถึงแหล่งจริงๆนะครับผมจึงจะได้หัวนกกรงหัวจุกนะครับผม อ่าเอาทริคมาฝากนะครับผมเราต้องใจเย็นในการแต่งไปนะ หัวนกเขาจะมีตาบะของเขานะการนั่งการ ยืนเออ อันนี้ผมใส่หมวกมานะเพราะว่ามันมีกลางแดดนิดนึงนะครับผมนกก็อาจจะตื่นนิดนึง แต่ย้ำนะด้านหน้าก็เป็นนกใหม่หมดนะ แต่คำว่าเป็นนกหัวนะอาการมันมีนะครับผมทรงมันมีนะ ทรงร่างกาย body ของนกเราสามารถสังเกตได้นะครับผม แล้วก็นกนั่งขนพองอย่าไปเอานะครับผมมันบ่งบอกถึงนกไข่อันนี้เพื่อนๆก็รู้กันอยู่เยอะแล้วนะ เออ ใครที่เอานกใหม่มาก็ เอาไปเต่งกันดูนะครับผม อืม อย่าลืมนะครับผมที่เคยบอกไปตลอดว่านกกรงหัวจุกเอามา อุ่นแดด เออเพื่อนๆพอเพื่อนๆได้อุ่นแดดอุ่นอะไรนะ นกมันจะมีความสุขนะครับผมรับวิตามินหัวเช้านะเออแต่ผมก็มารับกับมันด้วยนะพอทำคลิปนะตอนนี้นะ รับวิตามินไปพร้อมนกนะครับผม ตัวที่สองนี่บอกเลยนะครับผมตัวที่สองนี่ร้องเร็วมากนะครับผมร้องเร็วร้องไวแต่ว่า ยังไม่มีอาการสู้นกสักเท่าไหร่นะยังไม่สู้นกนะครับผมพูดง่ายๆก็คือยังเป็นหางนกนะ แต่มันมี <coughs> ความสามารถในการร้องคือร้องเร็ว เออร้องเร็วสับไว ทรงลักษณะดีแต่ยังไม่สู้นกนะครับผม ตัวที่สามนะครับผมสู้นกดีทุกอย่างนะแต่ว่าเหนะเวลาเจอคนก็จะไม่ร้องนะ เหมือนตอนนี้ผมใส่หมวกนะครับผมมันก็จะไม่ร้องเลยนะมันจะมีอาการ กลัวนะครับผมนกพวกนี้นะ เราได้นกใหม่มาก็พยายามแต่งให้ดีนะครับผมอ่ากล้วยสดใหม่ทุกวันนะครับผมแล้วก็ พยายามนะหาให้ได้หัวจริงๆนะครับผมคลิปนี้ก็ออกมาพูดให้ได้ ให้เพื่อนๆตอนซื้อนกเข้ามา คำนึงนะครับผม อ่าการจะได้นกที่ดีนะครับผม และอย่าลืมนะครับผมการซื้อนกเข้าบ้านเราก็ต้องเลือกคัดสรรให้ดีนะครับผม เน้นตาโตๆนะตาปูนๆใหญ่ๆนะครับผม ตาโหดๆนะครับผม อ่าสามตัวนี้ที่ที่ผมเลือกเข้าบ้านมาก็ผมคัดมันแล้วนะครับผมว่าเออ ตาดุตาดีนะครับผมอนาคตจะไปเป็นนกแข่งได้ก็เลย เอามาไว้เข้าบ้านมาสามตัวนะครับผมเออเพื่อนๆถามว่าโอ้หายไปนานนะครับผมหายไป เกือบอาทิตย์นะครับผมวันนี้ก็มาแล้วนะครับผมเออก็ไปทำการ หานกมานะครับผมเออสามตัวนี้แหละครับผมเป็นนกใหม่นะ อืมก็เอามา ทดลองมาปล้ำกันสักระยะอีกนะครับผมก็ได้ดูความสามารถของเขากันนะครับผม ว่าจะปล่อยความสามารถมาจะเป็นหัวนก ท้ายนกนะตอนนี้คือแขวนเดี่ยวร้องมันเลี้ยวนะครับผมร้องมันเลี้ยวทุกตัวนะแต่ว่าถ้าเอามาแขวนราวมันจะร้องในคอนะครับผมเนื่องจาก มันยังไม่มั่นใจนะครับผมเออยังเป็นนกใหม่นะร้องในคอไปก่อนนะตอนนี้นะเอามาขึ้นราวอุ่นเดชก่อน สำหรับวันนี้คลิปหัวนกหางนกผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ข้างใต้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ